จังหวัดปริมณฑลนั้นหมายถึงเขตเมืองของกรุงเทพมหานครและก็จังหวัดใกล้เคียงครับซึ่งมีทั้งหมด 5 จังหวัดนะครับได้แก่นครปฐมนนทบุรี สมุทรปราการ สมุทรสาคร และก็ปทุมธานีนั่นเองครับและเนื่องจากว่าเป็นจังหวัดที่อยู่ใกล้เมืองหลวงนะครับจึงมีการพัฒนาและก็เติบโตอย่างรวดเร็ว ความบันเทิงต่างๆนะครับก็มีมากมายนะครับไม่ว่าจะเป็นห้างสรรพสินค้า ร้านค้าหรือว่าความเพลิดเพลินต่างๆนะครับที่อยู่ในใจกลางเมือง สร้างความสะดวกสบายให้กับผู้คนนะครับและก็ทำให้การเดินทางเนี่ยรวดเร็วยิ่งขึ้นครับและถึงแม้ว่าบ้านเมืองจะเติบโตแค่ไหนนะครับแต่ว่าการที่ได้ออกมาชมธรรมชาติ ได้ชมสถานที่สำคัญทางประวัติศาสตร์นะครับได้ใช้ชีวิตแบบบ้านๆตามวิถีชาวบ้านนะครับก็สามารถสร้างความสุขได้เสมอๆครับวันนี้ผมอยู่ที่จังหวัดปทุมธานีครับซึ่งก็เป็นเมืองปริมณฑลของกรุงเทพมหานครนะครับและก็เป็นจังหวัดที่สำคัญมากจังหวัดหนึ่งครับทุกวันนี้นะครับคนปทุมเนี่ยเวลาท่องเที่ยวก็ไม่ต่างจากคนกรุงเทพสักเท่าไหร่ครับก็คือไปเดินห้างนะฮะช้อปปิ้งในห้างแล้วก็ดูหนังในโรงหนังนั่นเอง แต่ว่าผมจะพาคุณผู้ชมนะฮะมาเที่ยวแบบคนปทุมท้องถิ่นครับซึ่งก็เข้าวัดเข้าวานะครับไปเดินชมตลาดนัดนะครับรวมไปถึงหาบรรยากาศชิลๆครับไปชมเมืองปทุมธานีกับผมบาสกรยุทธพงศ์นพคุณและรายการทำไมไทยแลนด์ครับ และตอนนี้นะครับผมก็มาถึงสถานที่แรกของเราแล้วครับที่นี่นะครับเป็นทั้งศาสนสถานและก็โบราณสถานในที่เดียวกันนะครับนั่นก็คือวัดเจดีย์หอยนั่นเองเป็นวัดชื่อดังของจังหวัดปทุมธานีครับ
ความเป็นมาของเจดีย์หอยก็คือ ในปีพุทธศักราช 2526 ทางวัดได้จ้างคนมาขุดดินเป็นสระน้ำ ซึ่งขณะที่คนงานกำลังขุดสระไปได้ประมาณ 18 วัน ได้ความลึกราวๆ 6 เมตร สิ่งมหัศจรรย์ก็พลันปรากฏขึ้นครับ เพราะว่าได้มีการค้นพบเปลือกหอยนางรมยักษ์ ซึ่งมีจำนวนมากมหาศาล เปรียบเสมือนกับป่าช้าหอยขนาดใหญ่สุมกองกันตายอยู่มากมายครับ
ทางนักธรณีวิทยานะครับก็ได้ทำการศึกษาครับแล้วก็บอกมาว่าเปลือกหอยนางรมยักษ์เหล่านี้นะครับมีอายุประมาณ 8 ล้านปีครับแต่ก็ไม่มีใครรู้นะครับว่าทำไมเปลือกหอยนางรมเหล่านี้เนี่ยจึงมารวมตัวกันอยู่ที่นี่ครับทางวัดนะครับก็เลยนำเปลือกหอยนางรมเหล่านี้นะครับเอามาเรียงกันเป็นเจดีย์ถึง 2 องค์ด้วยกันครับองค์แรกนะครับก็ประดิษฐานอยู่ที่หน้าวัด และก็องค์ที่2เนี่ยนะครับก็อยู่ภายในวัดนั่นเองครับ โดยปกติแล้วนะครับเวลาคนเรามาที่วัดนะครับก็อาจจะทำบุญนะครับหรือว่าซื้อกระเบื้องเพื่อนำไปสร้างพระอุโบสถครับแต่ว่าที่นี่นะครับกลับให้เราเนี่ยสามารถทำบุญกับเปลือกหอยนั่นเองเพราะว่าเปลือกหอยนะครับที่นำมาสร้างเจดีย์เนี่ยก็สึกกร่อนตามกาลเวลานะครับยิ่งครั้งล่าสุดนะครับหลวงพ่อเนี่ยท่านก็บอกว่าเมื่อน้ำท่วมครั้งใหญ่เนี่ยโอ้โหสร้างความเสียหายให้ทั้งเจดีย์และตัววัดมากมายเลยใครที่มาที่นี่นะครับก็สามารถมาร่วมทำบุญเพื่อทำนุบำรุงพุทธศาสนาที่นี่ได้หรือว่าใครนะครับอยากมาลงแรงนะครับก็สามารถนะครับมาช่วยหลวงพี่ล้างเปลือกหอยได้เช่นกันครับ นี่นะฮะ เขาก็มีโต๊ะให้ครับเพื่อเราเนี่ยจะได้มาทำบุญนะครับแล้วก็เขียนชื่อลงบนเปลือกหอยนั่นเองปกติแล้วเนี่ยเราจะเขียนชื่อลงบนแผ่นกระเบื้องใช่ไหมครับแต่ครั้งนี้ที่นี่เป็นเปลือกหอยครับ และนี่นะครับก็คือองค์พระมหาเจดีย์นะครับอันนี้เป็นแบบจำลองครับซึ่งทางวัดนะครับก็ตั้งใจที่จะสร้างนะครับองค์เจดีย์นี้นะครับเมื่อเสร็จสมบูรณ์เนี่ยจะมีความสวยงามแบบนี้แหละสังเกตนะครับว่าแม้แต่ตัวองค์จำลองนะครับก็จะมีเปลือกหอยนะครับนำมาใช้นะฮะประกอบเพื่อจะได้เห็นภาพว่าอ๋อนะฮะเมื่อสร้างเสร็จแล้วเนี่ยจะใช้เปลือกหอยแล้วก็สวยงามแบบนี้นั่นเองครับ
นอกจากพระเจดีย์หอยที่สร้างความตื่นตาตื่นใจแล้ว ในบริเวณวัดยังมีจุดที่น่าสนใจอื่นๆ เช่น สามารถเลือกซื้อพันไม้ไทยที่สวนไม้ของวัด พิพิธภัณฑ์เรือยาว และบึงน้ำขนาดใหญ่ที่มีปลาสวายที่ทางวัดเลี้ยงอยู่เป็นจำนวนมาก และยังมีบ่อเต่าอยู่ข้างๆบึง ให้นักท่องเที่ยวสามารถซื้ออาหารเลี้ยงปลาและเต่าได้ด้วยครับ
ได้ชมบรรยากาศภายในวัดกันไปแล้วนะครับก็อิ่มอกอิ่มใจแล้วก็รวมไปถึงอิ่มบุญกันไปแล้วเดี๋ยวช่วงหน้าครับผมจะพาคุณผู้ชมมาอิ่มท้องกันบ้างกับตลาดริมน้ำวัดศาลเจ้านะครับหรือว่าวัดมะขามนั่นเองกับรายการทำไมไทยแลนด์จังหวัดปทุมธานีครับ
Far away, far away, waste away tonight. I'm wearing my heart on a noose. Far away, far away, waste away.